สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามาเที่ยวคาเฟ่แสนสวยเลยค่ะ The Gardener cafe อยู่อำเภอสามโคกปทุมธานีนี่เอง ตอนแรกได้ข้อมูลมาว่าคาเฟ่นี้อยู่ในปั๊มน้ำมัน เราก็คิดว่ามันน่าสนใจตรงไหนอะคาเฟ่ในปั๊มน้ำมันเนาะแต่พอมาได้เห็นสถานที่แล้ว จึ้งตะลึงไปเลยค่ะอย่างที่เห็นเลยเฮ้ยสวยงามน่ารักมากอะดีไซน์เขายกให้ไปเลยค่ะห้าดาวนะคะ ก็คือบรรยากาศก็จะร่มรื่นแล้วก็จะมีต้นไม้ที่แบบต้นใหญ่มากๆอะไม่รู้เขาแบกมายังไงอะเออแต่มันวางแล้วมันก็สวยลงตัวนะก็มีน้ำตกสวยๆอย่างนี้เลย คือเราใช้เวลาอยู่ข้างนอกในการที่จะชมวิวถ่ายรูปเช็กอินเนี่ยอยู่ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงเลยจริงๆกว่าจะย่างก้าวเข้าไปสั่งกาแฟในร้านได้ก็อย่างที่เห็นเลย บริเวณคาเฟนะคะมันมีพื้นที่กว้างมากๆเลยเราสามารถที่จะเดินชมวิวเป็นโซนๆได้อย่างจุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นโดมสองชั้นเขาก็ให้เราขึ้นไปเดินข้างบนได้แล้วก็สามารถที่จะชมวิวต้นไม้จากด้านบนลงมาด้านล่างแล้วก็มองวิวไปรอบๆหรือจะเซลฟีถ่ายรูปตรงนี้นะคะก็ไม่ว่ากัน ดื่มด่ำกับธรรมชาติเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันแล้วก็จะเข้าไปในโซนคาเฟนะคะเพื่อสั่งกาแฟ หน้าร้านก็จะบรรยากาศน่ารักแบบนี้เลย มาค่ะเดินเข้าไปสั่งกาแฟด้านในกันนะคะ เข้ามาแล้ว โอระโถงมากๆเลยค่ะแล้วก็มีคนอยู่เต็มร้านเหมือนกันแต่ว่าก็ยังมีที่ว่างให้นั่งนะวันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างให้เราสั่งตรงนี้จะเป็นเบเกอรี่ก็จะมีครัวซอง มีครอฟเฟิลมีขนมเค้กแล้วก็เครื่องดื่ม หลังจากดูเมนูแล้วทีมงานใจตรงกันมากเลยสั่งสามแก้วเป็นกาแฟดอยช้างแล้วก็อีกแก้วเป็นชาเขียวขนมก็จะเป็นแยมโรลแล้วก็ขนมเค้กจ้า ก็แนะนำให้มานะคะร้านนี้คุ้มค่ามากเลยค่ะกับการเดินทางสวัสดีค่ะ